เออเกิดวันที่อะไร
วันที่สิบสี่
เดือน
ฉันบอกแกไปแล้วตัวตัวแรก
กันยา
เออจำไม่ได้
เดือนกันยา นี่เป็นเดือนหลัง เธอชอบหารหรือลบ
อืมชอบ หารหรือลบเหรอ
อืม
ไอ้ทีมจบรอบด้วยว่าเด้อแต่ว่า
เดี๋ยวชีวิตมันก็ติดลบอีก
หาร
หาร มกรากุมภามีนา มีนาเมษา เมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาเดือนที่แปดหารแปดเกิดวันเกิด เกิดปีอะไร ปีแกะ
เอ้ยปีแพะ
ปีแพะ
ป๊าป๊าต้องเกิดปีอะไรอ่ะ
ปีแพะ ปีอะไรพศอะไร
ไม่รู้ ป๊าป๊า
อ๋อสองห้าหกเจ็ดลบ
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
อายุเธอ
ป๊าป๊า
แปดใช่ไหมหกเจ็ด
ป๊า ป๊าป๊าต้องเกิด
เก้าไหม
ต้องเกิดเดือน
ช่วยคิดเลขหน่อยดิ
นั่น
หกเจ็ดลบ
นั่นเลยเครื่องคิดเลขจิ้มเลย
วันนั้นดูดวงอยู่งั้นเอาอืออืม
นี่เดี๋ยวดูให้พี่กิฟต์ด้วยนะ
ห้าเก้า เกิดห้าเก้าใช่ไหมสี่แล้วเธอห้าเก้าอ่าฉันเอาไปบวกให้นะ บวก เรื่องการเรียนใช่ไหม เธอก็จะได้เกรดสองจุดเจ็ดมันเกรดที่ไม่ได้ ไป เอามาห้าบาท
ไม่ให้